สวัสดีครับผม josave TV อยู่กับเกม Counter สอง ใช่ได้ยินไม่ผิดครับแหมจอสว่างจ้าเลย แสบตาเหลือเกิน ฮัลโหลถ้าผมเปิดไมค์พูดช่วยหันมามองผมหน่อย เอ่อ เปิดไมค์ไว้จริงเหรอ โหลโหล เราเปิดไมค์ทิ้งไว้ป่ะเนี่ย ไม่นะทำไมมันไม่ขึ้น ด้านเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยเสียงปืนแบ่งเข้าหัวที่แท้ไม่ใช่ สิ่งที่คุณเห็นก็คือ อุ๊ย ผมได้เช็คด้านข้างครับพลาดพลาดพลาด อย่าถามผมครับผมไม่รู้ว่าผมได้ตอนไหน จนผมต้องไปถามน้อง ผมถามน้องว่าเคาน์เตอร์สองเขาดูไงถ้าได้ มุมขวาบนพี่ มุมขวาบนขวาสุดเหรอมุมขวา มันอยู่ไอ้ตรงเนี้ย จะบอกไงวะ ผมก็ไม่รู้ดูไง พอผมได้ปุ๊บผมก็โหลดส่วนเสริมมาจบไม่รู้เขาให้ถ่ายลงไหมลง ถ่ายลงไว้ก่อน มีการคืนของด้วย ฮั่นนะ แม่คืนของ คืนครับ ฮั่นนะเซิร์ฟปืน คืนได้
Let's go, let's go, let's go.
สุด
Incendiary out.
โอ้โห พลาดระแวงหลังก็ระแวง พลาดครับ ไม่ต้องห่วง เกมเคาน์เตอร์เป็นเรื่องปกติที่เขาจะ เอ เอฟ เค เสียงปืนนี้ยังเหมือนเดิมนะ มีเวลาระเบิดบอกไหม ว่ากี่นาทีไม่มี ไม่มีนะว่าเวลากี่ที แต่ว่าถ้าคุณฆ่าได้คุณจะได้ หนึ่งการ์ดนั่นเองที่อยู่กับบนชื่อเขาเห็นไหม เพื่อ ที่ผมเล่นมาหนึ่งเกมก็คือ รู้แล้วว่ามันมีอยู่สิบสามตาคล้ายๆว่าโรแลนด์ แต่ถ้าเสมอนี่ผมไม่รู้เมื่อกี้ที่คุณได้ยินนั้นเสียง เอ เค คุณฟังไม่ผิดนั่นเสียง เอ เค ที่เข้าศูนย์ดูถึกขึ้นเปล่า
Let's go.
เห็นไกลปืนไหม โอเค รีโหลดเหมือนเดิม
Flashbang.
เสียงปืนดูเบาลง แต่ภาพสว่างไปป่ะเนี่ย ปรับตรงไหนวะเนี่ย
Laying down smoke.
ให้ดูทุกซอกทุกมุมเอ้ยกระตุก โอ้โห รู้สึกว่ามุมนี้ไม่ได้กว้าง ไม่ได้แบบลึกเหมือนแต่ก่อน มีดควงเหมือนเดิม ยังไงครับตอนนี้ก็คือ สามต่อสี่ เขาวางจุด B แล้วตอนนี้ สามสาม แล้วตอนนี้ จังหวะนี้ สีส้มสี สีส้มอ้อมไปอีกทางหนึ่ง
Defusing the bomb.
โอเคฝั่งเรากู้แล้ว ใช้กู้ไวเสร็จ โอ้โหเสร็จพอดี
Oh yeah, that's beautiful.
รอบสามชนะ โอเคซื้อได้แล้ว เสียงปืนนี้ผมยังไม่ลองเลยฮะว่าเสียงปืนเป็นไง อ๋อ ที่ปืนพวกนี้ก็คือ คุณต้องใส่ปืนนี้เองนะคุณจับปุ๊บมันจะมี snipe เป็ดคุณใส่วางปืนไหนก็ได้ตอนนี้ก็คือ snipe เกหรือว่า snipe ที่ยิง auto ได้ก็คือมันจะไม่มีในนี้แล้วคุณต้องเอาปืนไหนปืนหนึ่งออกก็คือที่ผมเลือกก็คือ snipe เป็ด
Grenade. Smoke.
รู้สึกระเบิดแฟลชนี้ซื้อได้กี่อันนะลืมละ เห็นเพื่อนซื้อคนละอัน
Throwing flashbang.
เล่นแค่เกมเดียวนี่แหละเดี๋ยวผมก็ คลิปเก่าๆเอ้ยเดี๋ยวคลิปอื่นๆก็เหมือนเดิมแหละผมก็เอาเคาน์เตอร์หนึ่งมาให้ดูแหละเคาน์เตอร์ธรรมดา นี่ครับถ้าเมาฉีกเพื่อนก็มีเหมือนเดิม แต่ว่าที่ยิงเพื่อนนี่โดนแบนไหมเนี่ย <laughs> ความคิดช่วยมาอีกแล้ว ไม่ติดว่ายุงกัดแขนนะ ไก่เหมือนเดิมไหม มุมนี้ เฮ้ย คราวนี้ไก่ขาดำว่ะ โอเค
We're in the clear, lads.
ดูเสียงไอเคนะ เออ เฮ้ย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  ไม่ต้องห่วงครับ เห็นขาตัวเองครับ แล้วผมเห็นคนมันพยายามยิงขาตัวเอง แฟดซื้อได้กันคนละ หนึ่งอัน ใช่ อ่ะผมลองซื้อแล้วกัน ใช่ หนึ่งอัน มากกว่านี้ไม่ได้ โอเค ไม่เป็น damage
Deploying flashbang. Throwing smoke.
แจ้งจะไม่ได้แน่นเหมือนแต่ก่อน มานี่ไก่ ไก่ โอ้โห ไก่ จะบอกไก่ยังบั๊กเหมือนเดิม ไก่เดินตามไม่ได้ ท่านผู้ชม
Incendiary out. Throwing smoke.
อันนี้ผมปรับเป้าอะเป้า เป้าไม่เกี่ยว โอ้โห ตรงนี้ไม่มีกำแพง คลิกขวาเล็งไม่ได้นะ โดน โดนทุกดอกอะ มา สีลวดเหมือนเดิม แต่ตรงนี้ไม่เหมือนเดิม แต่ก่อนนั่งหลบตรงนี้ได้ นั่งหลบเลย ปัจจุบันไม่มี วางจุด บี เหรอ เฮ้ย อื้อหือ มาแต่สังเกตรอบข้าง ฮะ เมื่อแต่สังเกตเหมือนเราโฟกัสแค่รอบข้างอะ ระเบิดซื้อได้สี่ สี่อันเหมือนเดิมแต่ว่าซื้อระเบิดแฟตได้แค่เดียว พอดีนอนน้อยครับ sniper เหมือนเดิมครับ
Let's roll.
ไก่ พ่ออยู่นี่ ก็
Incendiary out. Flashbang. Fire in the hole. Smoke.
ไก่ไม่น่ารักแล้ว ไก่จำเจ้าของไม่ใช่ ตรงนี้เหมือนปิด ไม่ได้เหลือแค่หัวแล้วอะ โอเคครับไปนู้น ตรงนี้เพื่อนเฝ้าอยู่อะเราไปนู้นเลยแล้วกัน หืม โอ้โหโหโหยิงใครไม่ตายเลย <coughs> เสียงเมาส์นี่คลิกยิกยิก กระสุนไม่ออกเมาส์เริ่มพัง ผมก็ยังเล่นห่วยเหมือนเดิมแหละครับ แต่ผมรู้สึกว่าภาพมันสว่างมาก แต่ว่าถ้าเล่นชินแล้วก็เหมือนแบบเดิมๆนะ เหมือนแสงอาทิตย์ฆ่าเชื้อ เห็นไหม เฮ้ย มีนกด้วยเหรอ อย่างนี้ต้องลองยิง
Pants.
นก อันนั้นไงนก กี่เกมนะลืมแล้วจะสลับ
Let's show them who we are. Throwing flashbang.
อ๋อ ตรงนี้ยืนได้เหมือนนี้ครับ กว้างขึ้นด้วย โอ้โห พลาดเหมือนเดิม นี่ก็ต้องตัดเป็นสอง part เหมือนเดิม ตัวผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันไม่มีประวัติปืนให้ดูแล้วนะ มีแค่แบบ อันนี้หนึ่งดาวนะ อันนี้สองดาว คืออะไรดาวคืออะไร ไม่มีภาษาไทยอ่ะ
Let's move out.
มีประวัติบอกก็ดีอยู่แล้วนะ
Throwing fire.
โอ้โห
Deploying flashbang.
เสียงมันเหมือน damage ไม่เข้าไงไม่รู้ ไม่ไม่ต้องห่วงครับ อะไรแปลกๆนี่ก็คือ อะไรอ่ะทำไมอยู่ สำรวจแมปไปในตัวครับ เคมีสองแบบจริงจังแล้วมันจะเงียบอย่างเดียว เกมนี้เหมือนสำรวจแมปไปในตัว เออใช่ฝั่งนี้มี เอ็ก โอ ไหมเนี่ย เออแสบตา เอาดีๆแล้วจริงจังแล้ว จะใกล้สลับแล้ว นี่ไม่กี่เกมครับ
Let's go, let's go.
ค่าได้สี่กระจอกเกิน
Throwing flashbang. Throwing a grenade. Deploying flashbang. Flashbang. The best of the best. Come on, come on, chop chop. Incendiary out. Grenade. Throwing fire. Deploying flashbang.
เฮ้ยเพื่อน จะวิ่งสวนเลนกันอย่างนั้น เพื่อนวิ่งสวนซะว่าโอ้โหน่ากลัว สีสไนเข้มขึ้นเปล่าวะ
Move it, son. Throwing fire. Grenade out. Incendiary. Grenade out. Incendiary. Throwing smoke. Throwing flashbang. Nice.
งงอะไร งงเพื่อนเหรอ ก็แค่ทำตัวให้ชินมันง่ายกว่าเยอะ
Incendiary. Flashbang. Grenade out. Grenade. Throwing fire. Throwing a grenade. Fire.
อื้อหือพลาด
Incendiary out.
เพื่อนอีกคนนึงเพื่อนเพื่อนอีกคนนึงพลาดนะ เฮ้ย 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 เห็นไหม เมื่อกี้พวกคุณเห็นไหม ไก่ น้อง น้องไก่โดนเผา แล้วแบบ น่ากินมาก มีจานรองข้างล่างไหมอะสเต็ปหันเมาส์ยิง กี้พวกคุณเห็นกันใช่ไหม?